อ๋อก็โอเคนะครับ นี่ครับมีดใหญ่มีดใช้งานนะครับผมว่าคมได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้แชมป์ขายมีดนะครับมาแจ้งรีวิวอัปเดตสินค้าเติมสต็อกนะครับแล้วก็เป็นการถ่ายคลิป rerun ไปด้วยเลยนะครับครับก็ตามปกคลิปนะครับรุ่นนี้ก็คือมีดเหน็บอรัญญิกขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะฝักดูกันเลยนะครับเมื่อแกะฝักออกมาดูแล้วครับท่านก็จะได้พบกับมีดเหน็บอรัญญิกครับขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับรุ่นนี้เขาก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมครับหลายๆท่านถามหานะครับขนาดกำลังพอเหมาะพอดีมือใช้ตัดไม้เดินป่าเข้าไร่เข้าสวนติดตัวติดรถไว้ป้องกันตัวแรงต่างๆได้นะครับครับรุ่นนี้ก็สวยงามนะครับเคยมีคลิปรีวิวไปแล้วครับนี้มา rerun ทำให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคและรายละเอียดคร่าวๆของใบมีดกันนะครับ ในส่วนของวัสดุใบมีดนะครับวัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็กแหนบขึ้นรูปร้อนนะครับความยาวใบมีดนะครับวัดตั้งแต่ส่วนปลายนี้จนถึงโคนนี้นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับความยาวด้ามนะครับอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับยาวตลอดเล่มนะครับก็อยู่ที่ สิบหก นิ้วนะครับสันมีดนะครับหนาอยู่ที่ สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับนะครับสวยงามครับที่ตัวใบมีดครับมีการทำผิว two-tone นะครับก็ด้านนี้ก็จะเป็นการรมดำครับทำสีดำมาครับส่วนตรงคมนี้ก็จะเปิดคมขาวสวยงามเลยครับมีร่องเลือดตรงนี้นะครับเพื่ออะไรนะครับร่องเลือดนี้ก็เผื่อมีเหตุการณ์ปะทะแทงหรือท่านแทงเนื้อสัตว์แทงอะไรนะครับก็จะทำให้ดึงมีดออกง่ายครับเนื้อสิ่งนั้นก็จะไม่ดูดตัวมีดนะครับก็สวยงามครับมีการตอกลายนะครับนออรัญญิกครับแสดงให้เห็นว่าเป็นงานของอรัญญิกแท้นะครับในส่วนของด้ามนะครับเป็นด้ามไม้ประดู่แดงครับทำเป็นด้ามประกบนะครับฟูลแท้งเลยนะครับนี่นะครับมีการยึดหมุดมาสามจุดนะครับหมุดนี่เป็นส่วนหนึ่งของใบมีดเลยครับอ๋อนี่ครับสวยงามจับถนัดนะครับมีรูให้เชือกที่ด้านท้ายครับท่านสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับผมเชื่อเลยครับว่าเป็นมีดเริ่มต้นสำหรับคนเล่นมีดหลายๆคนนะครับอาจจะเริ่มเล่นมาจากมีดรุ่นนี้ครับซื้อมาใช้งานสวยชอบถูกใจครับก็เริ่มต่อยอดขึ้นเรื่อยๆครับมีดเหน็บอรัญญิกมีดสปาต้าอรัญญิกผมมองว่าเป็นมีดเริ่มต้นครับหลายๆท่านก็น่าจะเคยผ่านมานะครับเดี๋ยวเราลองดูฝักมีดกันบ้างนะครับในส่วนของฝักมีดนะครับก็จะเป็นฝักหนังเทียมตัดนะครับเหมือนฝักมีดอรัญญิกทั่วไปเลยนะครับก็จะมีการย้ำหมุดนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับและมีการเย็บเดินตะเข็บมาครับสำหรับซองมีดเหน็บฝักมีดเหน็บเนี่ยครับก็จะเป็นฝักสองตัวล็อกนะครับมีล็อกที่สันใบแล้วก็ที่ด้ามนะครับในส่วนด้านหลังนะครับก็สามารถนะครับร้อยเข็มขัดได้นะครับนี่ครับมีรูสอดร้อยเข็มขัดอยู่ครับสำหรับท่านใดครับที่เข็มขัดใหญ่นะครับสามารถใช้มีดครับกรีดรูตรงนี้เพิ่มครับทำให้กว้างขึ้นนะครับสามารถสอดเข็มขัดใหญ่ได้นะครับนี่ก็สวยงามครับด้านในครับก็บุหนังมาอย่างนี้นะครับสวยงามใช้แคบเข็มขัดเดินป่าติดรถอะไรได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ฝักดูกันบ้างนะครับเมื่อนำมีดใส่ฝักนะครับมีดก็อยู่ในฝักกระชับสวยงามไม่ลื่นหลุดแบบนี้เลยครับสามารถพกติดตัวเดินป่าอะไรได้เลยครับฝักนี่ก็แข็งแรงพอสมควรทนทานพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดรุ่นนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดเหน็บอรัญญิกรุ่นนี้ดูครับจะลองปาดกรีดกระดาษดูครับว่าความคมสามารถตัดกระดาษได้ไหมนะครับลองดูกันเลยนะครับ อ๋อก็โอเคนะครับ นี่ครับมีดใหญ่มีดใช้งานนะครับผมว่าคมได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ ท่านใดไม่พอใจก็สามารถไปรับเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่ามีดเดินป่าอย่าให้คมมากครับ ไม่งั้นใช้งานไปคมอาจจะล้มได้นะครับ นี่นะครับ อีกทีนึงนะครับ โอเคครับ คมนี่สามารถตัดผ่านได้ดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปครับเกี่ยวกับมีดเหน็บอรัญญิกขนาด สิบเอ็ด นิ้วรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับเหมาะกับใครครับ ก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับ ท่านใดครับจะไว้พกติดตัวเข้าไร่เข้าสวนเดินป่าครับ หรือติดบ้านติดรถเอาไว้ใช้งานทั่วไปได้นะครับ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นมีดสามัญประจำบ้านเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ใช้งานถนัดครับจิปาถะตัดหั่นปัดเฉือนสับฟันนะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะตั้งข้อสงสัยครับว่าเอ๊ะมีดอรัญญิกอันนี้มีดเหน็บขนาดนี้จะสามารถตัดไม้ตัดอะไรใช้งานได้จริงไหมนะครับ ผมเคยมีคลิปรีวิวการทดสอบอยู่นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถตัดไม้ตัดอะไรได้ดีนะครับ คมก็รักษาคมได้ดีนะครับ ไม่ยู่ไม่บิ่นไม่เสียหายนะครับ ก็นะครับท่านใดสนใจครับก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้าก็มีพร้อมจัดส่งอยู่นะครับสนนราคานะครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาทจัดส่งฟรี EMS นะครับ ก็ตามที่ได้กล่าวไปในคลิปแจ้งปรับราคามีดเหน็บนะครับ ก็ท่านใดสนใจครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับ ท่านใดสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและอุดหนุนผมมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ